ครับสวัสดีครับกลับพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับกลับมาพบกับผมที่ไรนะครับก็จะมีของดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ อิเซกิ Choice นะครับ number 32นะครับรถแทรกเตอร์นะครับมือ2นะครับสภาพสวยนะครับปรับสภาพจากอิเซกิสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพเลยนะครับตัวนี้นะครับการันตีนะครับรับประกันหลังการขายให้ด้วยนานถึง6เดือนเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดเยอะกับรถอิเซกิ Choice นะครับที่เคยแนะนำกันไปแล้วนะครับว่าอิเซกิ Choice เป็นโครงการรถแทรกเตอร์มือ2การันตีไมล์แท้ปรับสภาพทุกจุดนะครับเปลี่ยนด้วยอะไหล่แท้ทุกจุดซ่อมพร้อมใช้นะครับให้ลูกค้าได้ไปใช้กันแบบยาวๆกันเลยนะครับสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆครับ รถคันนี้เป็น อิเซกิ NT 542นะครับขนาด 42 แรงม้านะครับเป็นรุ่น AW ปรับฐานล้อหลังได้ 3 ระดับเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ทำการตรวจเช็คมาให้แล้วครบๆนะครับมาดูกัน พวกน้ำมันของเหลว ถ่ายออกหมดแล้วเปลี่ยนของใหม่ใส่ นะครับดูตัวนี้ครับอย่างไส้กรองเปลี่ยนใหม่หมดนะครับใสๆแบบนี้นะครับ ไส้กรองใสๆคันหน้าเช็ครั่วมาแล้วเก็บรั่วมาแล้วนะครับเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับยางนะครับยางหน้านะครับผมให้ 95% ยางหน้าผมให้ 95% นะครับ ใช้ได้อีก5ปีอะยางหน้าเนี่ยซื้อคันนี้จบคุ้มๆใช้ได้อีกสัก5ปีอะยางหน้านะครับยางหน้านะครับใช้ได้แน่นะครับตัวนี้42แรงม้า3สูบเทอร์โบนะครับมาดูยางหลังกันก่อนพูดถึงยางละ ยางหลังก็สัก 80% ก็มีการสึกหรอบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ รถคันนี้อายุ3ปีนะครับรถคันนี้อายุ3ปีแล้วก็900 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับไมล์แท้นะครับย้ำว่าไมล์แท้บอกเลยว่าไม่มีการันตีกอไมล์ไม่มีกอไมล์แน่นอนถ้ากอไมล์ตรวจเจอว่ากอไมล์นะครับซื้อคืนเอาแบบนี้เลยซื้อคืนซื้อคืน นะครับชุดหลัง ชุดหลังนะครับเปลี่ยนโซ่ข้างใหม่นะครับแขนแบนใหม่นะครับพร้อมใช้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกใหม่นะครับใสๆเดี๋ยวผมชี้จุดน้ำมันไฮดรอลิกให้ดู นี่ใสๆเลย มองมาเนี่ยใสๆคนใช้รถไถรู้ดีถ้าน้ำมันดำนี่ก็คือใช้ไม่ได้แล้วแหละแต่นี่ใสโคตรโคตรใสนะครับต้องใช้อนุญาตคำว่าโคตรใสนะครับน้ำมันไฮดรอลิกพร้อมใช้เปลี่ยนมาแล้วก็คือลูกค้าซื้อไปใช้ได้เลยนะครับระบบไฟครบครัน ที่สำคัญนะครับถ้ารับรถภายในเดือนธันวาคมเนี้ยนะครับก็มีแจกเนี่ยแถมไปเลยตัวนี้ 389,000 บาทเนี่ยให้ตัวนี้ไปด้วยนะครับให้ตัวนี้ไปด้วยลูกค้าจะซื้อสดก็ 389,000 บาทจะซื้อผ่อนก็ดาว 39,000 นะครับ 39,000เนี่ยพร้อมค่าจดทะเบียนค่าอะไรเรียบร้อยแล้วรวมอยู่ในนั้นแหละ ก็ผ่อนได้ถึง5ปีนะครับเดี๋ยวมาดู การทำงานกันเดี๋ยวผมขับให้ดูเดี๋ยวผมขับให้ดูเดี๋ยวขับให้ดู ดูครับระบบการทำงานของไฮดรอลิก ครับไฮดรอลิกปกติเลยนะครับปกติเลยนะครับ หางหลังนะครับปกติเลยนะครับขึ้นลงเร็ว สะดวกสบายเกียร์ตอนนี้ผมอยู่เกียร์2เข้าเกียร์3ให้ดู เกียร์3เกียร์4 เกียร์หนึ่ง ครับ ครบครับครบทุกเกียร์นะครับใช้งานได้ครบทุกเกียร์เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาดูไมค์ครับมาดูไมค์ ดูเลขไมค์กัน นะครับเลขไมค์ นะครับการันตีไมค์แท้นะครับบอกเลย992ครับลูกค้าที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับเมื่อกี้รีวิวให้ดูกันไปแล้วนะครับสนใจสอบถามกันที่เบอร์นะครับ089นะ5761986ครับ089นะ5761986นะครับรถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครจอดอยู่ที่สาขาสกลนครนะครับอิเซกิคลังเกษตรยนต์สาขาสกลนครของเรานั่นเองครับอยู่บริเวณบ้านพานครับเส้นทางออกไปจังหวัดอุดรธานีนะครับถนนนิตโยนะครับ ลูกค้านะครับแวะมาชมได้นะครับรถคันนี้ยังอยู่นะครับเพิ่งหลุดจองมาต้องบอกเลยว่าเพิ่งหลุดจองมาใช้คำว่าสวยมากนะครับสวยใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรีบจับจองกันเลยนะครับดาวเพียง 39,000 บาทนะครับงวดใหญ่นะครับ86,000 บาทนะครับงวดย่อยนะครับ 2,000 บาทนะครับผ่อนได้ 5 ปีนะครับลูกค้าที่สนใจสอบถามกันเลยนะครับ0895761986ครับขอบคุณครับ